สวัสดีครับวันนี้เราพามาที่ The Wish สามพรานนะครับผม เราจะพามากิน อาหารจีนสไตล์เสฉวนนะครับ จะเป็นร้านยังไงนั้น ตามมาดูเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในร้าน Panda King แล้วนะครับผม ในร้านก็จะมี ทั้ง à la carte ทั้งบุฟเฟ่ต์นะครับ บุฟเฟ่ต์ก็จะมีราคา สองเก้าเก้า แล้วก็ สามเก้าเก้า นะครับ ในเมนูก็จะเป็นแบบนี้ เก้าเก้าก็จะสั่งได้ทั้งหมด ทุกเมนูในแผ่นนี้เลยนะครับผม ครับ ในส่วนของน้ำซุปก็จะมี ซุปดั้งเดิม ซุป ต้มยำเสฉวน แล้วก็ซุปหม่าล่านะครับ ที่เราสั่งมาเนี่ยคือซุปหม่าล่ากับซุป ดั้งเดิมนะครับผม อาหารจีนนะครับ จะมีในบุฟเฟ่ต์บางรายการครับ เป็นไฟรายฮ่องเต้ ไก่ทอดเกลือ ไก่เสฉวน ไก่เปรี้ยวหวาน ยำแมงกะพรุน ในส่วนของ à la carte ก็จะเป็นอาหารจีนก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูเลยนะครับ มีสองหน้าเลยนะครับผม ครับนี่ก็เป็นเมนู เฟรนช์ฟรายฮ่องเต้ครับผม
ว้าว
เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะฮะ อืม จะมีความกรอบนะครับ แล้วก็เหมือนเขาไปคลุกกับน้ำซอสที่มีรสชาติหวานๆนะครับผม อร่อยดีครับ แต่จริงๆที่เขาเรียกเฟรนช์ฟรายนี่ ตัวนี้ไม่ได้ทำมาจากมันนะครับ ทำมาจากมะเขือยาวนะครับผม แล้วเข้ามาทอดให้มันเหมือนเฟรนช์ฟรายครับ อร่อยครับ นี่ก็คือเกี๊ยวลวกของที่ร้านนะครับผม อันนี้เขาลวกมาให้แล้วครับกำลังร้อนๆเลย เดี๋ยวมาลองกันนะครับ น่าจะร้อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอ หั่นลงมาก่อน นี่ครับ ไส้เขาจะเต็มๆเลยครับ เป็นไส้หมูนะครับผม เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับ เกี๊ยวหมูรสชาติดีครับผม ไส้แน่น แป้งนุ่มนะครับ ไม่หนาจนเกินไป อร่อยเลยครับ ครับนี่ก็ยำแมงกะพรุนนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวเรามาลองเลย แมงกะพรุนมีความกรอบ กรึบกรึบกรึบเลยครับผม
อืมแล้วก็ได้ความสดชื่นจากแตงกวา
อืม
อันนี้ดีครับ
บวกกับน้ำยำของเขา เยี่ยมเลยครับ นี่จะเป็นไก่เสฉวนนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวเรามาลองกันเลยฮะ มาเลยครับ อืม เอาพริกมาด้วย
อืมไก่กรอบ
ไก่เขาจะทอดมาได้กรอบนะครับ แล้วก็เขาเอาไปผัดกับซอสเสฉวน จะมีรสชาติออก เค็มๆนิดๆนะครับผม แล้วถ้ากินคู่กับพริกทอดด้วยนะครับ เด็ดเลยครับ ครับเมนูไก่คั่วพริกเกลือครับผม
ว้าว
มาลองเลย อ่านี่ครับ ต้องกินพร้อมเครื่องแล้วก็พริกนะครับ มา อืม ไก่ทอดมาได้ดีมาก ข้างในยังชุ่มฉ่ำอยู่นะครับ แล้วก็บวกกับ ตัว พริกกระเทียมที่เขาคั่วมาครับ กลมกล่อมเลยครับผม
อร่อย
นี่ก็คือไก่เปรี้ยวหวานนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวมาลองเลยฮะ มาแล้วมาแล้ว อืม
โอ้ร้อน อืมซอสเปรี้ยวหวานเข้มข้นมากครับ
ไก่ เหมือนเขาจะใช้เป็นเนื้อไก่ล้วนนะครับ ไม่ใช่เนื้อที่ติดกระดูกเหมือน เหมือนไก่ทอดเกลือไก่เสฉวนนะครับ แล้วก็ทอดมากรอบๆราดด้วยซอสเปรี้ยวหวาน รสชาติก็จะมี ความเปรี้ยวความหวาน นิดๆนะครับผม แล้วก็ซอสมีความเข้มข้นครับ เด็ด
เรามาชิม
น้ำซุปกันหน่อยครับ อันนี้เป็นน้ำซุป น้ำใสนะครับผม คล้ายๆน้ำซุปไก่นะครับผม ที่เขาตุ๋นมาครับ รสชาติจะออก หวานๆ หม่าล่า หม่าล่าจะมีรสชาติออก เค็มๆนิดๆนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นของ เครื่องเทศสมุนไพรของเขาแบบ โอเคเลยครับผม ครับเดี๋ยวเรามาลองเนื้อกันนะครับผม อย่าอย่าลวกนานครับอย่าลวกนาน แค่นี้ก็พอแล้วฮะ ลองแบบยังไม่จิ้มก่อนนะครับ เนื้อนุ่มมาก บวกกับน้ำซุปหม่าล่าที่มี เครื่องเทศหอมๆนะครับ แหลมเลย สไตล์ชาบู จัดไป
Wow.
สำหรับ Panda King สาขาสามพรานนะครับ ก็มี หลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาบูหรือว่าเป็นอาหารจีนเขาก็มีให้เลือกมากมายนะครับ ยังไงก็ ลองมาชิมกันดู คุ้มค่าครับ สามารถเข้าถึงง่าย รสชาติอาหารก็ดี ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พวกเราเลาะแหลกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ